สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ คัดพิเศษ 4 คู่เน้นๆเนาะพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปรับชมสาวออนก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะสาวโอนก็คำนวณตามสูตรนะคะ เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ย้ำเนาะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 4 นะคะ ก็มาสรุปผลกันก่อนเนาะสำหรับผลที่ออกนะคะ เฉพาะกิจ 552ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องพูดผิด 525 นะคะสำหรับตัวนี้หลุดนะคะ เฉพาะกิจบนหลุดเนาะแล้วก็เฉพาะกิจล่างออก 92 92บ่มีเด้อพี่น้องสาวออนให้ 1991 เนาะมาออก 92 เสียดาย หลุดนะคะ พิเศษ 334 34 ก็หลุดไปนะคะ พิเศษล่างออก 31 31 ไม่มีหลุดนะคะ ปกติ 267 267 67 ก็ไม่มี ปกติล่างออก 14 สำหรับ 14 นะคะ ตัวเด่นเข้ามาหมดเลยนะคะ 4 กับ 1 เนาะตัวฟันเสาโอนฟันที่ 4 นะคะ ก็มาตรงออกมาในตัวกลับนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้นะคะ มาในนอยปกติล่างเนาะพี่ๆ FC ยินดีด้วยนะคะใครหยิบจับสูตรนี้ไปเป็นแนวทางชุดโค้งสุดท้ายเน้นให้ 4 คู่นะคะ มาในตัวกลับชุดเน้น 41 นะคะสำหรับ VIP 373 373 หลุดไป ล่าง VIP ออก 85 85 ก็หลุดเด้อพี่น้องสรุปแล้วเข้า 1441 นะคะ มาในชุดเน้นตัวที่สาวโอนชอบตัวเด่นมาหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวฟันเนาะ FC ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางสาวโอนก็ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันที่ 4 กันต่อค่ะสำหรับวันที่ 4 นะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะ ก็จะเด่นตัวเดิมเด้อพี่น้องชอบตัวเดิมนะคะ เด่น 1 กับเด่น 4 นะคะ ฟันนะคะ ฟันที่ 4 เหมือนเดิมเด้อพี่น้อง ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะตัวเน้นในวันนี้ 40 41 45 47 นะคะสำหรับชุดกัน 48 10 15 17 18นะคะสำหรับชุดกัน ตัวที่สาวออนชอบเดี๋ยวเน้นให้นะคะเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ FC ท่านใดไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะถ้าชอบแล้วค่อยตามเนาะ สำหรับชุดเน้นในวันนี้ตัวที่ชอบนะคะ สำหรับตัวกัน15 17นะคะ พี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะอย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะกันลืมเนาะ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะอาจจะมืดๆนิดนึงเนาะพี่ๆ FC เพราะสาวโอนอยู่ที่โรงงานนะคะไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะก็เลย อาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆอีกเช่นเคยนะคะขอให้มาทั้ง4นอยเลยเนาะแนวทางวันนี้นะคะก่อนออกไปสาวโอนฝากช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้นะคะสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ